สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ให้กับราศีมังกรนะคะ หรือลัคนามังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ให้กับราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือลัคนามังกรก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของการ ดูดวงในครั้งนี้ก็จะเป็นการโดยรวมนะคะ ที่เกิดราศีมังกรจำนวนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิง หรือถ้าเราดูแล้วนะคะ มันใช่มันตรงกับเราก็นำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์ได้เนาะ ถ้าไม่ใช่หรือไม่ชอบอย่างไรก็ข้ามไปผ่านไป ไม่ต้องดูไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนนะคะสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ราศีมังกรนะคะ จะเน้นในเรื่องของการงานและความรักเนาะ โดยเด่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ในส่วนของการงานเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเรามาดูอีกทีแล้วกันนะคะ เริ่มจากความรักก่อนแล้วกันเนาะ ความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ จะเป็นในลักษณะของมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นในลักษณะของตัวเราเองมีพันธะ ตัวเราเองยังไม่ว่างนะคะ ยังไม่เหมือนกับยังไม่โสดสนิท แต่สถานะอาจจะโสดแล้วแหละนะคะ หรือบางคนเนี่ยโสดในที่นี้นะคะ จะเป็นคอยแบ่งแยกเป็นสองอย่างแล้วกัน คือโสดสนิทกับโสดที่เหมือนกับเลิกกับแฟนอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน สถานะที่แบบ เลิกกันยังไม่ชัวร์ 100% อะไรเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์เหมือนกับมีคนเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โดยส่วนมาก ถ้าเราโสดเนี่ยก็จะมีคนที่เหมือนมีเจ้าของแล้วเข้ามา หรือเขายังมีพันธะ เขายังไม่เคลียร์ตัวเองนะคะ มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับระมัดระวังในเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่3ก็ได้นะคะ หรือคนที่ เลิกกับแฟนใหม่ๆ แล้วยังเหมือนกับเลิกยังไม่เด็ดขาด อย่างเช่น มีทะเบียนสมรสกันยังไม่ได้หย่ากันแต่แยกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นสถานะอย่างนั้น มันคล้ายๆกับว่าเหมือนไปต่อยากหรือไปต่อด้วยมันมีอุปสรรคนะสำหรับคนโสดเนาะ ถ้าโสดสนิทเลยจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของอาจจะมีคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบแต่เขาอาจจะเลิกกับแฟนแล้วแหละแต่ยังไม่ได้หย่าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของ คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเคยมีตำหนิเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วเขา เหมือนมีปัญหาหรือเลิกลากับแฟนมาใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะมันเหมือนกับความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยจะ ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าจะคบกันนะคะอย่างนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะใช้เวลานิดนึงค่ะแต่คนโสดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยุ่งยากใจมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้ว ไพ่ก็อยากจะบอกว่าเหมือนค่อยๆดูไปหรือค่อยๆเตือนว่าอย่าเพิ่งใจเร็วหรือว่าอย่าเพิ่งแบบ เชื่อสนิทว่าเขาจะเข้ามาดีอะไรเงี้ยนะคะก็คือลองพิจารณาดูเพราะว่าความสัมพันธ์มันจะยุ่งยากหน่อยหรืออาจจะไปต่อที่ไม่ค่อยจะชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดเนาะจังหวะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ก็จะมีเข้ามานะคะแต่ว่าจะมีเข้ามานะคะสำหรับคนโสดเนาะมีคนเข้ามาถูกใจอาจจะเป็นคนรูปร่างเล็กไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายค่ะขาวเล็กนะคะถ้าผู้หญิงก็อาจจะเป็นตัวเล็กนะคะขาวผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดผอมขาวอะไรเงี้ยนะคะเข้ามาอายุยังไม่เยอะค่ะนะคะอาจจะน้อยกว่าเราหรือเท่ากันอะไรเงี้ยนะคะแต่จะเป็นเหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนที่คบหากันอยู่นะคะคนที่เป็นแฟนกันอยู่ยังไม่แต่งงานบ้างสถานะเป็นอย่างไรหรือสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่คบหากันอยู่เนี่ยนะคะราศีมังกรนะคะประจำเดือนสิงหาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับถ้ามีปัญหากันจะเคลียร์กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นในคนรอบข้างนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ไม่เห็นด้วยญาติพี่น้องไม่เห็นด้วยไม่ชอบเราหรือไม่ชอบแฟนเราอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะค่อยๆลดลงเบาลงนะคะเหมือนกับว่าเราต้อง เหมือนกับโชว์ให้เขาดูว่า หรือใช้ระยะเวลานิดนึงว่าเรารักกันจริงนะมันคือความรักมันไม่ใช่ เป็นการเห็นแก่ตัวหรือการรักกันเพราะเงินหรืออะไรทำไมนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยเนาะในความสัมพันธ์ราศีมังกรในเดือนสิงหาเนี่ยนะคะมันจะเป็นคล้ายๆแก้ไขนะคะเหมือนบททดสอบเข้ามาให้แก้ไขแต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะมันจะผ่านไปได้เนาะก็อดทนนิดนึงนะคะแต่ว่าในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ยความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่บอกเลยว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแต่ถ้า คนที่ เหมือนกับมีปัญหากันมานานๆนะคะเหมือนกับเก็บสะสมมานานๆแล้วมันเยอะ มันก็อาจจะมีการจบลงได้นะคะถ้าเป็นในลักษณะของรักสามเศร้าเนาะถ้าเป็นเรามีคนอื่นหรือเขามีคนอื่นก็ช่างนะคะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันมันคล้ายๆกับว่า ทุกปัญหามันจะชัดเจนนะคะถ้าเลิกก็คือเลิกชัดเจนถ้าไปต่อก็คือไปต่อนะคะจะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนที่คบหากันอยู่ มาดูในส่วนของคน ที่แต่งงานแล้วนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็มีบุตรหรือบางคนอาจจะไม่มีบุตรก็ได้นะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับ เรื่องเก่าๆกลับมานะคะไม่ว่าจะจบไปแล้วมันก็ยังกลับมาเนาะอาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้ถ้าเคยมีในส่วนของรักสามเศร้าหรือมีกิ๊กมีกั๊กหรือมีเก็บไว้หรือมีอะไรก็ช่างที่เคยเป็นนะคะถ้าอันเนี้ยไม่ได้เหมาทุกคนเนาะอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เคยเป็นนะคะคนที่เคยมีเนี่ยมันจะกลับมาคือปัญหาเก่าๆคนเก่าๆจะกลับมาวนเวียนมาอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางคนอาจจะไม่ไปต่อละคือทนไม่ไหวแล้วนะคะคือผ่านมาฉันก็ทนมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เคลียร์กันแล้วว่าจะไม่กลับไปหรือจะไม่มีปัญหาอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังเข้ามาอยู่ดีมันก็เลยมีการจบเพื่อไปต่อ อันนี้ก็อาจจะจบในลักษณะของไปต่อกับคนเก่าหรือ ไปต่อเพราะว่าเลิกลากับคนที่ปัจจุบันก็ได้นะคะเพราะว่าคนมีคู่เนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงในเดือนสิงหาคมนี้จะเปราะบางมากนะคะจะเป็นในลักษณะของการตัดขาดได้ง่ายนะคะจากที่ผ่านมาจะเลิกยากใครที่อยากเลิกกันอะไรเงี้ยนะคะในลักษณะนี้เนาะแต่ในเดือนสิงหาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่อาจจะพูดเล่นๆก็ได้นะว่าฉันจะเลิกแต่มันจะเลิกได้จริงๆนะคะจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะคะถ้าในลักษณะของคนที่มีคู่แล้วอะจะ เปราะบางจะแบบ มีปัญหากันง่ายต้องระมัดระวังอารมณ์มากๆเลยนะคะถ้าเรายังไม่อยากเลิกเนี่ยอย่าพูดอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เหมือนกับว่าเป็นลางอย่างเช่นถ้าไม่อยากเลิกอย่าบอกว่าเลิกอย่าบอกว่าฉันอยากเลิกนะคะเพื่อเอาชนะหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะให้เคลียร์กับแฟนพูดกันนะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื้อรังนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันฝังลึกอยู่ในใจของคุณแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเคลียร์กันยากนิดนึงแต่ถ้าคุณคนที่รักกันจริงๆอ่ะจะสามารถไปต่อเรื่อยๆได้โดยที่ไม่ใส่ใจคือปล่อยวางอะนะคะไม่ไปคิดอะไรกับในสิ่งที่ผ่านมานะคะก็จะไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือทนไปเรื่อยๆเนาะใช้คำว่าอดทนแล้วกันนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยก็คือหมดละหมดความอดทนหมดที่จะให้อภัยละให้อภัยแล้วให้อภัยเล่าก็ยังเหมือนเดิมก็อาจจะมีการจบกันนะคะในส่วนของความรักคนมีคู่เนาะค่ะในส่วนของ การงานบ้างนะคะการงานนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีนี้มาดูในส่วนของการงานเนี่ยนะคะจะเป็นในลักษณะของแต่ว่ามีแต่อีกแหละนะคะราศีมังกรเนี่ยจะเป็นราศีที่มีคนอิจฉาชอบอิจฉาในส่วนของเรื่องงานเพราะเป็นคนเก่งเป็นคนทำอะไรได้เร็วทำอะไรได้ดีนะคะคนรอบข้างหรือคนที่เขาแย่กว่าเนี่ยเหมือนเขาไม่มีความสามารถ เหมือนเราอะไรเงี้ยนะคะเขาก็คอย ขัดขวางคอยแบบ อิจฉาเราอะไรเงี้ยรอบกัดอยู่ ข้างหลังอะไรเงี้ยคำพูดคำจาประหลอดหัวหน้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเราก็ทำงานของเราไปนะคะเดี๋ยวเขาก็แพ้พ่ายไปเองนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะมีในลักษณะของการขัดใจกันในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือทะเลาะกันได้ถ้าเราอารมณ์ไม่เย็นพอนะคะแต่ถ้าเรานิ่งได้เฉยได้ก็จะดีนะคะในส่วนของการเงินนะคะการเงินให้ระมัดระวังในเรื่องของบางครั้งต้องบังคับตัวเองให้ได้ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าอันไหนที่ไม่จำเป็นอย่าพึ่งดีกว่านะคะในส่วนของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ รายจ่ายเยอะกว่ารายรับอะไรเงี้ยนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า หามาเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่ารายจ่ายรออยู่นะคะรายรับไม่มากแต่รายจ่ายเยอะนะคะแล้วบางคนเนี่ยเหมือนกับเดือนชนเดือนอยู่แล้วแต่ความอยากก็คือความอยากได้นู่นนี่นั่นของคนเรามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะก็คืออยากได้ สิ่งนั้นสิ่งนี้แต่เป็นเงินผ่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะมันก็ทำให้เหมือนกับจะเป็นหนี้เพิ่มบางคนก็อาจจะมีต่อเติมบ้านต่อเติม ที่ทำงานต่อเติมร้านต่อเติมธุรกิจอะไรเงี้ยนะคะขยับขยายเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าต้องมีการกู้ยืม ได้นะคะก็เหมือนกับเป็นหนี้เพิ่มอะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนของถ้าใครที่ดีอยู่แล้วก็ให้เซฟไปบ้างมันก็จะช่วงนี้มันก็ยังไม่ถือว่าดีเด่นแต่มันก็อยู่ในช่วงที่สามารถประคับประคองไปได้หมุนไปได้นั่นเองในส่วนของการเงินเนาะค่ะในส่วนของโชคลาภยังไม่มีนะคะต้องบอกเลยโชคลาภยังไม่มีจะได้มาจากการทำงานเท่านั้นนะคะในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องความเครียดไมเกรนนอนไม่หลับนะคะในส่วนตรงนี้สำหรับราศีมังกรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับเดือน กันยายนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ